สวัสดีชาวคุกกี้รันกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเปิดโปรแกรมแฮ็กนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเปิดโปรแกรมแฮ็กเนี่ย ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูหนึ่งรอบ เข้ามาเหมือนเดิม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตรอบนี้ให้ดู เมื่อเราเข้าคุกกี้รันใช่ไหมครับ เข้าเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้น เดี๋ยวมันจะบอกว่า เดี๋ยวรอก่อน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  รอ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  ถ้าผมพูดมันจะขึ้นมาอย่างนี้ เราก็จะกดยอมรับไปใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะรอ รอเล็กน้อยนะฮะ ก็จะเริ่มเข้าหน้าตาแบบนี้นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะครับ ก็รอไปสักพัก เมื่ออ้าวเห็นไหมครับ เข้ามาอย่างเงี้ย เมื่อกี้นี้ผมกดผิด กดออกถ้าผมพูดไม่หยุดนี่ก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ถ้าผมหยุดพูดเมื่อไหร่มันจะเป็นแบบเนี้ย เห็นไหมครับ เสียงช็อตมันจะเยอะขึ้น โอเค ผมจะกดยอมรับ โอเค เราก็เปิดโปร ไอตัวน็อตนี้ไว้อยู่นะฮะ นี่เราก็รอไป กำลังโหลดประกาศกำลังโหลดข้อมูลเกมนะครับ เนี่ย มันก็จะหลุดออกไปเลยนะครับ มา เราจะมีวิธีแก้กันยังไง เข้าไปที่ Rai Cookie Run นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลย อันนี้เริ่มทำแล้วนะ เปิดโปรเสร็จแล้วก็เข้ามาคุกกี้รันเหมือนเดิม เหมือนกับทุกรอบที่ผมนี่นะฮะ ดูไป พอมาถึงมันขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ต้องกดนะฮะ อย่ากดนะฮะ แล้วก็รอไป รอไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยว เราก็ต้องรอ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 นะครับ เดี๋ยวผมจะ รอไปนะ โอเคครับ ตอนนี้มันก็น่าจะเข้าเล่นได้แล้วนะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงมันก็จะเล่นได้ละแล้วรูปก็มานะครับ โอเค มันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราห้ามไปกดยอมเลยฮะ ให้เรามาใส่โค้ดเลยฮะ ใส่โค้ดเลย ผมจะใส่ 4117 ปึ๊บ เสร็จปึ๊บ ผมก็ใส่ 4118 ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย โอเค ให้เราเข้ามาตรงน็อตเหมือนเดิมฮะ แล้วให้เรามากดออก กดออกเลยนะฮะ มันไม่เป็นไร กดปุ๊บ กดยอมได้ เราจะรอไปสักพัก มันจะไม่เร่งนะฮะ มันจะไม่หลุดนะฮะ ผมไม่กาตรงนี้ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเขาจะเห็นชื่อผมนะฮะ โอเคนะ มันจะไม่หลุดแล้วนะฮะ หมดปัญหาการหลุดแล้วนะฮะ โอเค งั้นก็ขอขอบคุณที่ชมคลิปมาถึงขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับ